จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอซ์เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเป็นรุ่นน้อง
อืม
อ่ะแอร์รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็เหมือนอ่ะก็เป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ย
รุ่นน้องเหมือนกัน
อืม
แต่ประเด็นแอร์ก็ไม่ได้สนิทกับรุ่นพี่คนนี้นะ
อ่า
ในวันนั้นน่ะพอดีว่าเพื่อนแอร์ชวนไปว่าเขาอะแบบว่ามานั่งกินอยู่ที่ร้านนี้มานั่งชิลๆกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแอร์คนหนึ่งก็บอกแอร์แค่เนี้ยบอกว่าตรงทองหล่อซึ่งแอร์อยู่ทองหล่ออยู่แล้ว
อืม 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 อือฮึ
อืม
ช่วงนั้นโสดพี่หนูก็ท่องราตรีออกทองหล่อทุก
อ่า
อะไรเขาบอกว่าเธอเดทกับคนเป็นสิบเหรอ
คืน ไม่ พี่ช่วงแห้งช่วงเงียบก็คือกริบ
นั่น
จริงเหรอ
อ่า
พร้อมๆกัน
มีด้วยเหรอ
อ่าฮะ
แล้วหนูอะช่วงก่อนที่หนูจะเจอไอซ์หนูโสดมา 3 ปีกว่าเสร็จปุ๊บก็เพื่อนชวนไปในวันนั้นที่ไปทองหล่อ
อือฮึ อืม
ปรากฏไปถึงปุ๊บอ้าวไอ้ร้านที่เพื่อนชวนไปมันเป็นแบบ private party
อืม
อ่า
อืม
เขาจัดปิดร้านจัดงานวันเกิด
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็งงว่าเป้าอยู่ดีๆ เราไม่ได้สนิทกับคนนั้น แล้วเขาไม่ได้เชิญเราอะ
แล้วเราจะไม่ดูเกอร์เหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆจะเชิญเราเดินเข้าไปในงานวันเกิดเขาได้เหรอวะ
อ่า
เราก็แอบเข้าไปนั่งอยู่ริมๆแล้วก็โกรธเพื่อนเลยนะวันนั้นมึงชวนกันมาทำไมอะ
อืม
เขาไม่ได้ชวนฉันเลย
อ้าว
แล้วก็อยู่ดีๆ เราก็เดินไปในงานวันเกิดเขา
อืม
ปรากฏว่าวันนั้นน่ะเพื่อนในคนที่ชวนไป มันก็คงจะกลัวหนูแบบว่าโกรธ
อ้าว
มันก็อยู่ดี ขอเชิญคุณแอร์ขึ้นไปร้องเพลงให้กับเจ้าของวันเกิดหน่อยค่ะ
อ้าวหนักเลยทีนี้
หนูก็แบบเขาไม่ได้เชิญฉัน แล้ว
แล้วจะ
อืม
ยังจะให้ฉันร้อง
กลับอยู่แล้ว
ให้ร้องเพลง
เพลง ถูกแต่ด้วยสปิริตไง
อืม
เราก็ขึ้นไปจัดสักสอง
อ่า
อ๋อ
เพลง และแอร์ว่ามันคงเป็นทำมันเป็น moment ทำให้ไอซ์ได้เห็นแอร์หรืออะไรอย่างงี้มั้งแต่แอร์ไม่เห็นเขาเพราะว่าคนมันเยอะ
อืม
อื
มาก
อืม
ร้องเพลงเสร็จก็สะกิดเพื่อนแล้วว่ากลับ
ม
กลับ
เถอะน่าเกลียดเราก็เดินกลับบ้านกัน
เออ
แล้วตอนนั้นพี่ประมาณสักตี 2ตี 3แล้วอะเดินไปถึงหน้าถนนแล้วตอนนั้นกำลังจะเรียกแท็กซี่กลับกัน
อือฮึ
ไอซ์เดินตามมา แต่หนูไม่เห็นไอซ์ในจังหวะนั้นเองค่ะ คุณผู้ชม มันจะมีต้นไม้อะที่ขึ้นแทรกมากับแบบเสาไฟ พี่เคยเห็นปะ
อ่าฮะอ่า
แล้วอยู่ดีๆอีฟาโรก็คือเป็นเพื่อนตุ๊ดหนู ก็คือพูดว่าพี่แอร์เห็นต้นไม้แล้วนึกถึงเพลงอะไรอ้าวมากิ่งก้านใบชะชะใบหนูเต้นยืนเต้นอยู่ข้างถนน
อ่า
ตีสอง
พี่ฝนตกลมแรงจริง ๆ ฝนตกเราเต้นกับเพื่อนชะชะกันอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
จริง ๆ มันเป็นภาพที่น่าเกลียดมาก ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นว่าไม่ได้คิดว่าจะมีใคร
น่ารักดีนะ
อ๋อ
มอง
อ๋อ
มีแอร์มีตุ๊ดอีกสองคนชะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ชะชะกันก็เดินเดินเดินไป ระหว่างนั้นเองอยู่ดีๆ ก็มีผู้ชาย
อ่า
เดินมาขอโทษนะครับหนูหุ้ยกำลังชะชะแล้วหันไปอุ๊ยอะไรอ่ะคุณพี่อะไรอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ คุณพี่
คุณพี่อยู่ดีมาสะกิดหนู
อ๋อ
ขอโทษนะครับก็อุ้ยเขาบอกว่าอ๋อพอดีเพื่อนชอบเพื่อนอยากขอเบอร์ได้ไหมครับ
อ๋อ
พี่หนูกำลังชะชะอยู่หนูอุ้ย
อืม
สวยเลยทีนี้
ใครนะคะยังไงนะคะ แม่น้ำตาเพิ่งจะแห้งตั้งแต่อีกร้านนึงมานึกออก
อ๋อ
อ่า
ปะ
เข้าใจ
อ่า
อุ้ยใครจะขอเบอร์ฉันหันไปเจอไอซ์แล้วเราก็มองว่าเฮ้ย
ปิ๊งไหม
ดูขี้เมาอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยแต่เขาหน้าตาดีนะ
ไม่ได้อ่ะ พี่วันนั้นที่เจอก็คือมันดูเป็นงานปาร์ตี้พี่นึกออก
อ่าอ่าอ่า
อืม
ปะแล้ว
อ๋อ
เข้าใจเข้าใจ
เขาก็ดูอุ้ยทรงดูเป๋เหมือนกันนะคุณพี่ยังไงคุณพี่แล้วหันไปพูดกับตุ๊ดว่าแกแกไม่ให้ได้ปะแต่อีตุ๊ดก็ให้ไปก่อนให้ไปก่อนยังร้องไห้อยู่เมื่อกี้ให้ไปก่อน
อืม
จนเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นให้ไปก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เพื่อนบอกเออเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวค่อยบล็อกมึงอย่าเรื่องมากเลย
อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าอ่า
มึงแย่อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจกับไอซ์อะไรเลยเพราะเราก็รู้สึกเขาเดินเป๋มาเหมือนกันหนูก็ชะชะเขาก็เดินเป๋มาพอๆกัน
ค่ะ ก็พอกันไหมอะถ้าเทียบกัน
พอกัน
พอๆกันแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนมันเป็นวงเดียวกันอะ
อ่า
ศีลเสมอกันพอๆกันพี่บ้าๆบอๆเหมือนกัน
เข้าใจ